คิตตี้ภรรยาเอส กันตพงศ์อัปเดตอาการสามีหลังผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ หลังจากที่พระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ได้ฟื้นตัวจากอาการวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์และหยุดหายใจไปนานกว่า 20 นาทีเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนจะมีอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับที่ส่งมาให้ซึ่งต่อมาคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสก็ได้ออกมาอัปเดตว่าสามีเตรียมเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติล่าสุดคิตตี้อัปเดตอาการเอสหลังผ่าตัดโดยระบุว่าฉันขออัปเดตเรื่องการผ่าตัดของสามีของฉันผ่านไปได้ด้วยดีเอสยังคงมีอาการเจ็บแผลอยู่บ้างแต่ขณะนี้มีอาการฟื้นตัวได้ดีโดยไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆภาพนี้ถ่ายก่อนการผ่าตัดและวาเลนติน่าเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนอย่างจริงจังและให้กำลังใจพ่อของเธอจนถึงตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนอย่างล้นหลามพวกเราขอบคุณจริงๆค่ะ